เห็นไหมครับ หมานอยู่ครับหมานอยู่ครับหลังนี้หมานอยู่ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมบ่าวบอยคนบ้านนอก วันนี้ผมจะมาหาปลากันนะครับผมซึ่ง อุปกรณ์ที่ผมจะมาดักปลาวันนี้ก็คือ มุ้งดักปลา8ช่องนะครับผม ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ผมซื้อมาจาก Shopee Lazada นะครับผม ซึ่งเหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้ก็คือ รำข้าวนะครับผม วันนี้ผมซื้อมา ด้วยกัน4หลังนะครับผม ซื้อมาจาก Shopee แล้วก็ Lazada นะครับผม หมายที่เราจะไปดักกันในวันนี้นะครับจะเป็นหมายคลองระบายน้ำของหมู่บ้านนะครับผม เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมเรามาถึงหมายแรกที่เราจะดักกันแล้วครับผมเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายที่2กันเลยครับผม ตอนนี้เรามาถึงหมายที่2นะครับเดี๋ยวผมจะลงไปดักนะครับผม ต่อไปเราไปที่หมายที่3กันเลยครับผม ตอนนี้เรามาถึงหมายที่3แล้วครับผม เดี๋ยวผมจะลงไปดักนะครับผม ลืมกดหยุด ต่อไปเราไปเจอกันหมายสุดท้ายกันครับผมหมายที่4ตอนนี้เรามาถึงหมายสุดท้ายกันแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะลงไปดักนะครับ โอเคครับตอนนี้เราดัก หลังสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวอีก4 ชั่วโมงนะครับเรามาดูกันว่า จะหมานหรือไม่หมานครับผมเดี๋ยวมาเจอกันครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเก็บ อันแรกกันเลยครับ เรามาลุ้นกันครับ โอ้โห นี่เลยครับนี่เลยครับ ปลาช่อนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเก็บหลังถัดไปกันเลยครับ นี่ เห็นไหมครับหมานอยู่ครับหมานอยู่ครับหลังนี้หมานอยู่ครับผม โอเคเดี๋ยวไปหลังถัดไปกันเลยครับ ต่อไปหลังที่3เลยครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม โอ้โหหลังนี้ ปลากระดีครับผม โอเคไปหลังต่อไปเลยครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นดูหลังสุดท้ายกันเลยครับผมว่าจะหมานไหม โอเคเรามาสรุปผลงานกันนะครับผม สี่หลังนะครับผม ดูผลงานครับผม มีปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ปลาซิว พอได้กินนะครับท่านผู้ชม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ